สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิปก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะอาจจะเคยรู้สึกกลัว ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่ต่างไปจากเดิม ไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะว่ากลัวผิดพลาดค่ะ กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวทำไม่สำเร็จ ก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำ หรือว่าอาจจะอยากทำนะ แต่ก็ไม่กล้า เพราะว่ากลัวทำแล้วอ่ะ มันจะผิดพลาด มันจะทำไม่สำเร็จอ่ะ กลัวว่า คนจะมองไม่ดี กลัวอาย และก็ไม่กล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน ไม่กล้าที่จะออกไปจากจุดที่รู้สึกว่าเราปลอดภัย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหลายๆคนเขาก็เคยพบกับความกลัว แต่ว่าเมื่อเขาตัดสินใจที่จะลงมือทำกล้าที่จะลงมือทำแล้วเขาก็พบกับความสำเร็จค่ะ และ 3 สิ่งที่ทิพย์จะบอกเพื่อนๆต่อไปนี้นะคะ มันคือวิธีการที่จะช่วยให้เพื่อนๆเลิกกลัว และก็กล้าที่จะทำในสิ่งที่เพื่อนๆคิดว่ามันน่ากลัว และเพื่อนๆก็จะไม่กลัวอะไรอีกเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เพื่อนๆต้องค้นหาความกลัวที่เรากลัวอยู่ มาสำรวจตัวเองค่ะว่าเรากลัวอะไร แล้วสิ่งที่เรากลัว มันน่ากลัวจริงๆไหม หรือว่า เราอะแค่รู้สึกกลัวไปเอง ข้อ 2 ค่ะ เมื่อเรารู้ว่าเรากลัวอะไรแล้ว เราต้องแก้ที่ความกลัวนั้นเลยค่ะ ถ้าเรากลัวว่าเวลาที่เราเข้าไปคุยกับผู้หญิงแล้ว เธอจะไม่สนใจ เธอจะปฏิเสธ เธอจะไม่อยากจะพูดคุยกับเรา เพื่อนๆก็ต้องไปหาวิธีค่ะ วิธีที่จะแก้ความกลัว โดยการที่ไปศึกษาวิธีการปรับบุคลิก ไปศึกษาวิธีการพูด วิธีการที่ทำยังไงให้ผู้หญิงสนใจและอยากพูดคุยกับเราค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะกลัวไม่หล่อ กลัวไม่สวย ก็ไปค้นหาวิธีการที่จะปรับปรุงตัวเองค่ะ เพิ่มความหล่อความสวยให้ตัวเอง บางคนกลัวที่จะไม่รวย กลัวไม่มีรายได้ ก็ต้องหาวิธีการที่จะ เพิ่มพูนรายได้ ศึกษาเรียนรู้วิธีการหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะ การที่เราไปหาวิธีการในการแก้ความกลัวนี้นะคะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าเรามีความกล้ามากขึ้น ไม่กลัวอีกต่อไปค่ะ และข้อ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ เราต้องลงมือทำ ทั้งที่เราก็ยังรู้สึกกลัวอยู่นั่นแหละ แต่ว่าการที่เราลงมือทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลย แล้ววันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราไม่กลัว ความกลัวมันจะค่อยๆลดลงไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันหายไปตอนไหน แต่ว่าการที่เราจะฝึกให้เราเลิกกลัวได้เนี่ย มันต้องใช้เวลาค่ะ ไม่ใช่เราจะสามารถเลิกกลัวได้เลยภายในชั่วข้ามคืน เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้ววันหนึ่งเราจะเลิกกลัว แล้ววันหนึ่งเราจะมีความกล้า และก็จะสามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำโดยที่ไม่มีความกลัว เราต้องฝึกเอาชนะความกลัวด้วยความคิดของเราแล้วก็การลงมือทำค่ะ อย่างทิพย์นะคะ ก่อนที่จะเริ่มมาทำออนไลน์นะคะ ก่อนที่จะทำช่อง YouTube หรือว่าก่อนที่จะมาทำเพจ Facebook เนี่ย ก่อนนี้ทิพย์ก็มีความกลัวนะ กลัวว่าถ้าทำไปแล้วจะไม่มีคนดู จะมีใครมาดูเราหรอ ถ้าทำแล้วไม่มีคนดูอ่ะ มันจะ สำเร็จไหม กลัวว่าทำแล้วจะไม่สำเร็จค่ะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ทิพย์อยากจะทำนะคะ ทิพย์ก็จะหาวิธีค่ะ วิธีที่จะเอาชนะความกลัว นั่นก็คือทิพย์ก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ทิพย์กลัวว่าทำแล้วจะไม่มีคนดู ทิพย์ก็ไปหาวิธีการค่ะว่าเราจะทำยังไงที่จะให้มีคนมาดูเรา เราต้องทำคอนเทนต์ลักษณะไหน เราต้องพูดในลักษณะไหน เราต้องปรับความคิดของเราแบบไหนเพื่อให้สามารถทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอออกมาแล้ว คนอยากมาดู จะมีวิธีการพูดยังไง เพื่อให้คนรู้สึกว่าเอยอยากจะมาติดตามดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นทิพย์ก็ลงมือทำค่ะ ทำเลยแหละ ทั้งๆที่ทิพย์เองก็รู้สึกกลัวนะ กลัวว่าถ้าทำแล้วจะมีคนมาดูไหม ถ้าเกิดไม่มีคนดูอ่ะ มันจะรู้สึกว่าเสียเวลาไหมที่ทำไป แต่ว่า พอทิพย์ได้ลงมือทำแล้ว ทิพย์ก็สามารถที่จะทำแล้วก็มีรายได้จากการทำออนไลน์นี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากจะทำอะไรค่ะ ต้องกล้าที่จะลงมือทำในวันนี้ค่ะ คิดอยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆ มันนอกเหนือจากสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำ ลองค่ะ ลองหาวิธีการในการทำ อย่ากลัว หรืออาจจะกลัวอยู่ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องลงมือทำค่ะ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ ความกลัวมันจะค่อยๆหายไป ความกลัวมันจะค่อยๆลดลงไปเอง โดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ที่มีความกลัวและอยากจะเอาชนะความกลัว ลองไปทำ 3 วิธี 3 สิ่งที่ทิพย์บอกไปนะคะ เพื่อนๆก็จะพบว่าเพื่อนๆจะค่อยๆเลิกกลัวในสิ่งที่เพื่อนๆกลัวอยู่ และจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย